ผู้หญิง แหมต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย2 แถว3 แถวกันเลยตั้งแต่ในวัดนะฮะสวัสดีพี่ โอ้โหแล้วนี่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมนะฮะเดินไปนะครับฝั่งตรงข้ามของวัดนี่ต้องบอกว่าเต็มเลยนะฮะ กระเป๋าไว้ออกข้างหลังเลยฮะเอากระเป๋าไว้ข้างหลังครับเดี๋ยวไปโดนท่านเป็นอาบัติเพราะข้างในมีตังค์
ส่งหลวงตาเพื่อจาริกธุดงค์ต่อนะครับไปยัง
ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ ยังคงติดตามชมอยู่นะฮะแล้วก็ขอบคุณที่สวมใส่หน้ากากอนามัยกันเป็นอย่างดีนะฮะ
ขึ้นนะครับยกขึ้นยก
แม่ต้องบอกว่าวันนี้พี่น้องชาวอุตรดิตถ์นะฮะโอ้โหให้ความเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธศาสนากันเยอะมากนะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆภายในวัดคุ้งตะเภาฮะ
นะครับปัจจัยไม่รับนะครับปัจจัยไม่รับนะครับ
อย่าปัจจัยถวายนะครับอย่าปัจจัยถวาย แม่นี่ท่านก็กำลังจะเดินนะฮะออกจากศาลาแล้วก็ผ่านพระอุโบสถ แม่จะสังเกตเห็นว่าด้าน ข้างพระอุโบสถเนี่ยไปจนถึงทางออกซุ้มประตูวัดเนี่ย โอ้ประชาชนเนี่ยเยอะจริงๆนะฮะมารอด้วยความศรัทธากราบไหว้หลวงตาบุญชื่น
นะไม่ว่าจะเป็นในโบสถ์
แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนเลยนะฮะ แม่ต้องบอกว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะ
นะครับหลวงพ่อจะเดินออกสาย11นะครับเดินออกสาย11ไปถึงแยกปากขนุนนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายไปสายน้ำพีคือ 117นะครับ
โอ้ไม่ทันละหนู ออกเลยออกเลยเร็ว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 
ไปที่ตำบลน้ำพีแล้วเลี้ยวขวานะครับไปสู่อำเภอทองแสนขัน นะครับเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวาไปสู่อำเภอทองแสนขัน จากทองแสนขันนะครับก็เลี้ยวขวาไปสู่อำเภอชาติการ นะครับ แต่วันนี้ก็คงจะไม่เกินอาจจะยังไม่เกินตำบลน้ำพี นะครับ
สาธุครับพ่อหลบเลยหลบทางเขา อ้าวยกได้ยกเลยครับยกได้ยกสองมือเลยครับยกประเคนของสองมือเลยครับ
ตาตกตาได้
แล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านชมครับ ก็มีเจ้าที่นะฮะฝ่ายปกครองนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านกำนันรวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยวันนี้ก็สมาคมกู้ภัยหมอนไม้ นะครับกู้ภัยสมาคมกู้ภัยวัดหมอนไม้นะฮะแหมผมก็พูดผิดไปหน่อยนะฮะก็มาอำนวยความสะดวกกันตั้งแต่เช้ามืดเลย แล้ววันนี้เนี่ยนายกสมาคมก็มาด้วยคณะกรรมการเนี่ยโอ้โหของหน่วยกู้ภัยเนี่ยมากันหมดเลยจริงชนแล้วพี่เอาไปชนพระอีก <laughs> จะชนพระ เราก็ห่วงนะฮะมาเกิกมาสักครู่นี้
ว่าท่านจะสะดุด
กลัวท่านจะสะดุด
หลวงตาครับ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายนั่นนะครับ เตรียมนะครับเตรียมเลย
ปัจจัยเราไม่ใส่นะครับอย่าเอาปัจจัยใส่นะครับ
นั่งตัวตรงๆนะครับไม่ต้องก้มตัวนะครับ
แหมต้องบอกว่าสวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนเลยเดี๋ยววันนี้ใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับเชิญออกห่างสัก3 เมตรเลย
นะครับสายที่เป็นนะครับ
มา
แยกปากขนุน
ต้องบอกว่าหลายท่านหลายคนเนี่ยนะฮะที่มารอด้วยความศรัทธานะครับแต่ ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะฮะ
เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกพยายามเบี่ยงซ้ายเบี่ยง
นี่นะฮะ
ขวาหามุมกันให้เหมาะเจาะ
มาสวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนนะมา ต้องบอกว่าขอชื่นชมกันจริงๆนะฮะพี่น้องชาวอุตรดิตถ์นี่สวมใส่หน้ากากแล้วลูกศิษย์นี่ก็ใส่ทุกคนนะนี่ตาจันก็ใส่ นะฮะพี่ตั้มพี่สุริยาเนี่ยใส่กันหมดนะฮะ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยกันหมดทุกคนเหมือนกัน
ไม่ต้องก้มหน้านะครับมองหน้าหลวงตาได้นะครับมองหน้า
ถ่ายเฉียงๆแม่ซูมไปถ่ายเลยเร็วเร็วเดินแล้วเขาเดินแล้วมา สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย
ถวายครับแม่ยกของถวาย
ใส่หน้ากากอนามัยด้วยค่ะปิดปากค่ะ ต้องมีความเข้มงวดกันสักนิดนึง
หลวงพ่อมุ่งเผยแผ่ธรรมะอย่างเดียว
ยกไว้รอเลยนะครับ
มองหน้าได้ครับ
ยกน้ำประเคนหลวงตาเลย
พระเดชพระคุณนะฮะท่านเจ้าวาด วัดคุ้งตะเภาท่านก็เดินมาส่งนะฮะเดี๋ยวจะเดินไปส่งมาถึงซุ้มประตูหน้าวัดเลย ยกประเคนสองมือเลยครับยกประเคนสองมือเอาผ้าออกมาไกลๆ ผ้าจะให้ท่านเหยียบหรือว่าจะนั่งเองพี่ถ้าให้ท่านเหยียบพี่ถอยหลังลงไปแล้วยกน้ำเลยครับพี่ ยกน้ำเลยครับนั่นแหละครับถูกต้องครับผม ถอยหลังไปหน่อยจะให้ท่านเหยียบถอยหลังไป ครับขอบคุณครับ ก็เน้นย้ำนะให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะก็ในนามฮะสื่อมวลชนนะฮะหลายๆสำนักหลายๆแขนงเนี่ยก็ให้ประชาสัมพันธ์กันนิดนึง นะครับให้สวมใส่หน้ากากอนามัยไม่มีข้อแม้ นะครับลูกศิษย์ก็ใส่เหมือนกันนะฮะดูเป็นตัวอย่างด้วย ก็ตามภาพนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ทางหลวงตานะครับถอยหน่อยถอยหน่อยครับยกน้ำจับน้ำด้านข้างครับ
น้ำยก
ถ่ายตะแคงพี่เอียงๆอย่ามาขวางทางท่านเลยถ่ายเอียงๆอย่างผมเนี่ยพี่ไปยืนขวางท่าน ครับผมเนี่ยยืนตะแคงตะแคงพี่ มายืนกันอยู่นะฮะริมถนนกันเลย ก็ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยไปใส่หน้ากากมา ไปเร็ว อ้าวชวนแล้วไปเลยไปเลยป๋าไปเลย
เลาะเส้นแล้วหลวงตาเลาะเส้นนี่แหละหลวงตาเลาะเส้นขาวที่เดินไหนครับ
กล้องปิดท้ายนะกล้อง
แม่เงามาหาผมซะแล้ว
เงามา
ลองหนีก่อน
ไอ้ยามหนีไปเงาผมว่าหนีไปข้างหลังไปเก็บน้ำข้างหลังเก็บน้ำข้างหลังเก็บน้ำข้างหลัง
ยกเลยนะครับกดน้ำยกเลยครับยกเสมอ
นี่พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะฮะวัดคุ้งตะเภาท่านก็มาเดินด้วย นะครับ
ก้มหน้านะครับยกของหน้า
และนี่ก็เป็นจิตอาสานะฮะมาช่วยกันนะฮะขนเอ้านี่ฮะนี่ออกสื่อกันด้วยนะเดี๋ยวถ้าเดินไม่ถึงเนี่ยต้องมีการนะฮะให้เลี้ยง
หมู่สี่มาส่งแล้ว
เลี้ยงข้าวไข่เจียวสักกล่องหนึ่งนะ
พี่ลงถือไว้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่า นะฮะ โอ้ต้องบอกว่าวันนี้นี่ฝ่ายปกครองของ นะครับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นี่เข้มแข็งจริงๆนะฮะ โอ้แล้วนี่นั่งกันนะตลอดโค้งเลยนะฮะต้องเดินระวังเงาหน่อย
เดินไปนี่แหละครับ เนี่ยเดี๋ยวไปนู่น
แหมแล้วสังเกตนี่เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่บ้านกำนันนี่ยังหนุ่มๆอยู่เลยนะตั้งแต่แพร่มาเนี่ย
ต้อง
แพร่มาอุตรดิตถ์
บอกพระ
ฮะ
แจ้งนิดนึง
ก็เดี๋ยวเราจะไปถนนตอนนี้กำลังจะเลี้ยวเข้าถนนหลวงหมายเลข117มุ่งหน้าบ้านน้ำพี
เพราะเขาจะนึกว่าไปทางหนองกาย
เดี๋ยวใครที่อยู่ข้างหน้าผู้ใหญ่บอกเลยให้ไปดักรอข้างหน้าผู้ใหญ่พูดเลย
ไปที่บ้านบ่อพระได้เลยนะครับไปรอทางเส้นทางไปน้ำพีนะครับไปทางบ่อพระได้เลยนะครับเนาะถ้าเกิดว่าใครมาจากทางในเมืองก็เลี้ยวไปทางน้ำพีได้เลยนะครับอันนี้ก็มาเขาเรียกว่ามาเลี้ยวตรงแยกปากขนุน
ครับ
ไปเส้นทางไปบ่อพระได้เลยครับ
ครับใช้ถนนหลวงหมายเลข117นะ
117ครับ
ครับก็ขอบคุณมากนะฮะนี่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ครับผู้ใหญ่ปัทวีมีประภัย
ครับ
แม่ยังหนุ่มอยู่เลย ก่อนหน้านี้ที่จังหวัดแพร่ก็กำนันโอ้โหยังหนุ่มอยู่เลยนะนี่ผู้ใหญ่บ้านก็ยังหนุ่มอยู่ไฟแรงกันทั้งนั้น เป็นตัวแทนของประชาชนนะฮะแล้วก็แม่เป็นชาวพุทธที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานะฮะ
ไปธุระแป๊บหนึ่ง กระเป๋าตังค์ออกเลยนะครับ
สวัสดีครับ
กระเป๋าตังค์ลอตเตอรี่หลวงพ่อไม่เคาะให้นะครับ
ครับ
ปัจจัยไม่รับกระเป๋าตังค์ลอตเตอรี่ไม่รับเคาะให้นะครับ
ครับ ก็
จับลง
ติดตามลูกศิษย์จริงๆประมาณ10 15 16 คนแต่ว่าก็มีที่ แบบว่าติดตามที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยมาติดตามร่วมด้วยอีกประมาณ20 คนนะครับ
เปล่าครับ
สัก40กล่องสวยเลยครับ40กล่อง50กล่องได้ครับตามกำลังเลยฮะ
โยมไม่ต้องก้มหน้านะครับมองหน้าหลวงตาได้ครับมองหน้าหลวงตาได้
ขอบพระคุณมากเลย อ๋อไม่ฮะท่านมาถวายด้วยฮะมาถวายตามเส้นทางเลยแต่ว่ามีเจ้าที่หน่วยกู้ภัยด้วยก็โอ้โหเป็น50-60 คนน่ะ ก็ทำมาฮะ
ไหนเงยหน้าเข้าไว้ครับ
ไม่ทันไม่เป็นไรทัน
หน้าเข้าไว้ครับเงยหน้าเข้าไว้ครับเงยหน้าเข้าไว้ยก
11:30นะ ได้ครับเอาตามกำลังฮะเอาตามกำลัง
กระเป๋าตังค์ออกเลยนะครับกระเป๋าตังค์นะครับปัจจัยออกครับกระเป๋าตังค์ปัจจัยออกเลยนะครับลอตเตอรี่เป๋าตังค์ปัจจัยออกเลยนะครับ
โอ้คงไม่ถึงมั้งฮะ
ยกรอเลยครับยกรอถ้ายกไม่ออกก็จับแตะไว้นะครับ
จะไม่ถึงครับ ฮะ ครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับขอบพระคุณมาก ครับแม่ก็เป็นนะฮะ
ยกนะครับยกไปเลย
เจ้าของร้านนะฮะอาหาร นะครับอยู่ที่อำเภอชาติการโทรศัพท์ติดต่อมานะครับจะทำข้าวกล่องมาถวายหลวงตาเพื่อจะให้คณะลูกศิษย์ได้
เป๋าตังค์ไม่รับนะครับเป๋าตังค์
ทานนะฮะ
แล้วปัจจัยไม่รับนะครับลอตเตอรี่ก็ไม่รับเคาะนะครับ ยกน้ำครับไม่ต้องก้มหน้านะครับ
ยกเลยครับยกเลยถวายยกเลยครับ
มือเปล่าก็ยกประนมมือก็ได้นะครับไม่ต้องก้มหน้าครับไม่ต้องก้มหน้านะครับมองหน้าหลวงตาได้นะครับตาไม่ห่วงนะครับ
นี่เราอยู่ถนนหลวงหมายเลข 117 แล้วนะท่านผู้ชมฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าสุดลูกหูลูกตาจริงๆนะฮะท่านผู้ชมด้านหน้านี่นั่งกันนี่ไม่มีที่ว่างเลยนะฮะ
ไม่รับนะครับกระเป๋าตังค์เก็บไว้ก่อนนะครับ
โอ้โหนี่ฮะคุณแม่นี่มาถวายแล้วยังแข็งแรงอยู่เลยโอ้โหไปกินอะไรมาเนี่ยชอบกินอะไรถึงแข็งแรงขนาดนี้
ยกได้ยกได้ แต่ ผักต้ม
ผักต้มโอ้โห
อะไรก็กินปลา
อะไรก็กินปลาก็กินกินหมดเลยแข็งแรงมาก90นี่ได้รับเงินหลวงมาหลายปีแล้วทีเนี่ย <laughs> อ้าวมีทั้งข้าวทั้งน้ำทั้งนมจริงๆโอ้โหมีครบเลยฮะคุณแม่ มาฮะบรรยากาศฮะแล้วข้างหลังนี่ก็เป็นจิตอาสานะครับ คอย นำสิ่งของต่างๆ